สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถยอดนิยมรุ่นขายดีนะคะ Honda Civic FB นะคะ รถปี 2012 นะคะ 1.8e Auto ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ได้เป็นปี 2012.13 สีขาว รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าออกรถนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Honda Civic FB คันนี้สีขาว จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วทุกจังหวัดนะคะ ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่นะคะไม่สะดวกเดินทางมาที่บริษัทนะคะ ก็สามารถนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ มีบริการส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้เป็น Civic FB นะคะรถรุ่นปี 2012.13 นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของยางดันลอปนะคะ ปี 2022 นะคะ มาพร้อมแม็กดิสเบรกหน้านะคะ คันนี้ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นรถสีขาวสภาพพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจ นะคะ มาพร้อมจอนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 146,000 กิโลเมตร Civic นะคะ จะเป็นเบาะที่ นุ่ม นะคะ Honda นะคะ ก็ การขับขี่นะคะ จะค่อนข้างเงียบแล้วก็นิ่มเลย สำหรับท่านใดที่สนใจดูรถนะคะ ตัวจริงได้ค่ะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพนะคะ รายละเอียดรถนะคะ ถือว่าสวยๆ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ FB คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะ ประวัติเดิมนะคะ รถไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สนะคะ รถน้ำมันล้วนเลยนะคะ ใช้ในส่วนของ เบนซินนะคะ เครื่องเบนซิน 1.8 เบนซินนะคะ สามารถเติมนะคะ ในส่วนของ 9195 ได้นะคะ หรือเบนซินแท้ได้เลยนะคะ จะมีในส่วนของ แม่แรงเครื่องมือให้ครบเลยนะคะยางอะไหล่มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับ FB คันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบราคา คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 กลางๆนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ฟรีในส่วนของค่าดำเนินการค่าโอนให้ฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ มีเล่มพร้อมโอน ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะคะสำหรับ Honda Civic FB คันนี้ค่ะ ฟรีค่าดำเนินการค่าโอนให้นะคะ เรามีบริการส่งรถถึงบ้านนะคะ ในส่วนของลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ คิดตามเครดิตของลูกค้านะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะคะ 2.99 นะคะ รายละเอียดรถนะคะ การออกรถง่ายมากๆนะคะสำหรับนะคะ เงื่อนไขของลูกค้านะคะ ที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถออกรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ เงื่อนไขการออกรถก็นะคะ ไม่ยากนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้เลยค่ะนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะไลน์จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไปเลยนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะรายละเอียดรถสวยสภาพพร้อมใช้งาน มีบริการส่งรถทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยถึงบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ